สวัสดีค่ะ ต้นมะริดสวนตั้งสินนะคะ พิกัดสวนตั้งอยู่ที่หมู่ 11 ซอยรางสังกะสี 11 ตำบลคลองจินดา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเตรียมนะคะมะริดพันธุ์ไทยเพื่อเตรียมจัดส่งให้คุณลูกค้าวันนี้นะคะ ก็จะมีค่ะ ทั้งผลมะริดพันธุ์ไทยสดๆจากสวนอันนี้สวยมากๆเลยค่ะ เราเพิ่งทำกันขัดขนออกนะคะ ถ้าเรายังไม่ขัดนะคะ เขาจะเป็นสีแดงส้ม เนื่องจากว่าจะมีขนเล็กๆ เป็นขนกำมะหยี่นะคะ ค่ะสีนะคะก็จะมีหลายสีเลยค่ะ ในหนึ่งต้นนะคะ สีเขียว สีเหลืองนะคะ สีน้ำตาล สีแดงนะคะ สีส้มนะคะ แก่ช่วงสีไหนก็จะร่วงสีนั้น แต่ว่าสีเขียวนะคะ เป็นผลอ่อนถ้าแก่ ถ้าร่วงนะคะก็จะทานไม่ได้นะคะสีที่แก่ร่วงจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ กับสีแดงแบบนี้นะคะ จริงๆจะเป็นแดงส้มนะคะ พอเราขัดขนแล้วสีเขาจะมีความสดเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็สีน่าทานมากๆเลยค่ะ ผลนะคะ ถ้าแก่ร่วงเองไม่ต้องจ้างคนเก็บไม่ต้องสอยนะคะ พอหล่นแล้วเขาจะแข็งเหมือนมะม่วงดิบเลยค่ะ เป็นผลแก่นะคะ ถ้าเราจะเพาะเม็ดก็สามารถผ่าได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราจะทานเนื้อนะคะ ต้องไว้อีก 3 วัน เขาถึงจะนิ่มสุกทานได้รสชาติหวานมันนะคะ กลิ่นไทยๆเย็นๆค่ะ อย่างผลมะริดนี้นะคะ ก็สามารถนำไปแปรรูปได้หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะทำไอศครีมนะคะ ส่วนผสมเค้กคุกกี้น้ำปั่นขนมไทยแยมหรือว่าไวน์นะคะ ผลมะริดพันธุ์ไทยนะคะ จากที่ทางสวนทานมาหลักๆ เลยจะช่วยเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ แล้วก็ไฟเบอร์เยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะ อย่างผลนะคะ เราก็จำหน่ายลูกละ100 บาท สาเหตุที่เราจำหน่ายราคานี้นะคะ เนื่องจากว่าเราเน้นไข่เมล็ดไว้เพาะพันธุ์เท่านั้นนะคะ เนื้อก็จะเป็นผลพลอยได้1ผลจะมี 4-8 เมล็ดนะคะ ส่วนมากก็จะอยู่ที่ 7 เม็ด 8 เม็ดค่ะ ถ้าเป็นเม็ดนะคะ มีรากลงถุงได้เลย เราจำหน่ายอยู่เม็ดละ 15 บาทนะคะ ราคาผลจึงอยู่ที่ราคาลูกละ 100 บาทนะคะ 10 ผลแถม 1 ผลค่ะสำหรับต้นกล้าเราก็มีหลายขนาดเลยค่ะ อันนี้เลยค่ะ น้องเล็กสุดสวยมากๆเลยค่ะ ต้นละ 40 บาทนะคะราคาน่ารักจับต้องได้ค่ะไซส์นี้เป็นไซส์อนุบาลถุงยาว 4 นิ้วนะคะ ความสูงประมาณเกือบคืบหนึ่งนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 4 ใบ 5 ใบค่ะ สูงประมาณ 10 เซนนะคะ ไซส์นี้นะคะก็ 10 ต้นแถม 1 ต้นค่ะ และไซส์ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นต้นละ 250 บาท ปกติต้นละ 500 นะคะ สูงประมาณ 90 เซนค่ะ อายุไม่เกินปีกว่านะคะ สวยมากๆ ไซส์นี้พร้อมปลูกเลยนะคะ ค่ะไซส์นี้นะคะ ก็มีโปรโมชั่น 10 ต้นแถม 1 ต้นค่ะ ต้นกล้าเราจะมีหลายขนาดให้คุณลูกค้าเลือกนะคะสำหรับท่านใดสนใจก็สามารถแวะมาชมที่สวนได้มีหลายราคาค่ะ ราคาน่ารักนะคะ แล้วก็เราก็จำหน่ายทั้งผลเมล็ดนะคะ ต้นกล้าขนาดต่างๆ มีจัดส่งทั่วประเทศเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ มีรับประกันการจัดส่งด้วยนะคะ หมดกังวลเรื่องต้นไม้มีปัญหาได้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นเมล็ดรากงอกนะคะ เม็ดละ 15 บาท 100 เม็ดจะแถมผล 1 ผลนะคะสำหรับท่านใดนะคะ สนใจเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะ ขอแนะนำต้นมะริดพันธุ์ไทยไม่ผิดหวังเลยค่ะ เป็นไม้ป่านะคะที่ไม่ต้องรอนานและก็ให้ประโยชน์หลากหลายค่ะ ทั้งร่มรื่นแทบจะไม่ทิ้งใบนะคะ ปลูกแล้วเย็นมากๆเลยค่ะ ประมาณ 3 ปีขึ้นก็เริ่มร่มแล้วนะคะ ที่สำคัญนะคะยังมีผลทานได้ปลูก 4-5 ปีนะคะ ก็ออกผลให้เราทานนะคะ แล้วก็สามารถแปรรูปต่อยอดได้ด้วยค่ะ ไม้ตัวนี้นะคะ มีรากแก้วลงลึกค่ะ แล้วก็รากไม่ทำลายพื้นที่บริเวณที่ปลูกนะคะ ปลูกแล้วไม่ผิดหวังค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะไปทางยังมีเนื้อไม้ที่แข็งแน่นลวดลายสวยมากๆเลยค่ะ สำหรับท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาทางเพจ Facebook ต้นมะริดสวนตั้งสินได้ค่ะ หรือว่าจะโทรมาทางเบอร์ 083-555-1656 ได้นะคะ ทางสวนเราเปิดเข้าชมฟรีทุกวันนะคะ มีผลมะริดสุกให้ชิมฟรีทุกวันไม่อั้นเลยนะคะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ ลองมาเที่ยวดูก่อนได้นะคะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะ ทางสวนตั้งสินนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ร่วมกันอนุรักษ์และปลูกไม้ป่าไทยมะริดนะคะ และก็อุดหนุนกันด้วยดีเสมอมานะคะ ไว้มีโปรโมชั่นดีๆ แอดมินจะมาแจ้งนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ